สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าครับ วันนี้ฝนก็ตกลงมานะครับผมนี่นะฮะกำลังปอยลงมาเลยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยตกหนักนะฮะ เนี่ยน้ำตรงนี้ที่เป็น เนี่ยที่ทำฝายน้ำไว้ตรงนี้เนี่ยครับโอ้โหอู้อู้อู้เลยนะครับไม่ได้ยินเสียงแบบนี้มาหลายวันแล้วนะครับ เมื่อก่อนที่ตรงนี้นะครับเป็นอ่าป่ายางเนาะคราวนี้ก็เลยอ่าค่อนยางออกนะครับ เพราะทำฝายน้ำตรงนี้นี่แหละนะครับเขามาขอทำเนาะก็ดีครับว่าเป็นของเราใช้ด้วยนะครับ เนี่ยพืชผักผม โตขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ผักบุ้งจีน ปลูกไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะ ลืมละประมาณวันที่สิบแปดนะ สิบ สิบสาม สิบห้า สิบแปดครับปลูกตั้งแต่วันที่สิบแปดวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสามเนาะได้ห้าวันแล้วนะครับขึ้นขนาดนี้ก็ โอเคแล้วนะครับ ปลูกผักบุ้งก็ ดีนะตลาดต้องการค่อนข้างเยอะเลยครับ เนี่ยเนี่ยโตขึ้นเยอะเลยเมื่อวานนี้ยังไม่ผุดขนาดนี้นะครับผักบุ้งอันนี้คือของผมนี่ไม่ได้ใช้สแลนเลยนะครับไม่ได้ใช้สแลนคุมเลยแล้วก็ ไม่ได้เอาดินปิดไม่ได้อะไรเลยนะครับลองดูนะครับว่าถ้าเราปลูกแบบนี้แล้วเนี่ยนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ได้สามวันแล้วนะครับ นะก็ งอกขึ้นมาดีพอสมควรเหมือนกันนะครับผักบุ้งนะ แต่ทางที่ดีนะครับหาพวกฟางนะหาฟางหาสแลนมาคุมจะดีกว่านะครับในในมุมมองของผมนะ นี่นี่ก็หวานๆไปเลยนะครับ ก็เมล็ดก็แตกมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับนี่ ของเราเองนะครับลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามันผ่านไปสักประมาณสัก กี่วันดีอะ สัก เจ็ดแปดวันดีกว่านะเดี๋ยวผมมาถ่ายเนี่ยสองแปลงเนี่ยอีกทีหนึ่งจะมาทำให้ดูเลยว่ามันจะมาถ่ายให้ดูเลยนะครับว่าอ่า ปลูกแบบนี้เนี่ย มันดีหรือเปล่านะครับผลมันเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าหยอดหลุมอย่างนั้นอ่ะก็ยังพอนะแต่อย่างเงี้ยมันเวลาโดนน้ำฝนลงมาทิ้ง อะไรพวกนี้เนี่ยนะเมล็ดมันก็จะกระจายไปทั่วเลยนะครับอันนี้ผมทำขอบไว้นิดๆนะครับนี่ ตอนนี้มันก็ บุบลงมาแล้วนะครับ โดนน้ำเนาะ เวลาที่มันตกลงมานะครับน้ำฝนตกมามันก็ยุบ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 ลงไปเรื่อยนะฮะ นี่ไงมีทุเรียนด้วยนะครับทุเรียนนี่เพิ่งปลูกไปได้เมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ตรงนี้นี่ผมทำคนเดียวนะครับ ถ้าดินไม่แข็งมากผมจะใช้จอบนะ นี่อยู่นี่ ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้คิดว่าจะทำแปลงนี้ต่อนะฮะ นี่เลย ยาวมานี่ นี่ไป ไปดูฝายน้ำกันหน่อยดีกว่า มังคุด อ่า มาที่บ้านนะครับ ชอบตามมาด้วย ตามมากินข้าว เพราะว่าเวลาซื้อ ซื้อฟางมาแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะมี เอ่อ เป็นเม็ดข้าวใช่ไหม ตอนแรกมันก็จะงอกเป็นต้นนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ต้นละเอียดละเอียดนะครับ อันนั้นน่ะข้าวนะ เป็นข้าวหอมนะครับ ถามทางร้านมาแล้ว นี่นะครับ ฝายน้ำที่ทำไปนะครับ นี่ฟรีนะครับ ไม่ได้มาซื้อนะ ขอมาลงเองนะครับ บอกเลยนะว่าในนี้นี่ปลาเพียบเลยนะครับ เวลาผมจะทำอะไรแบบแบบล้างผักเอยอะไรเอยเนี่ยก็มาตรงนี้นะฮะ ผมบอกเลยนะว่าเกิดมา ยี่สิบสอง ปีแล้วไม่เคยลงไปตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ทำฝายน้ำไม่ได้ลงไปสัมผัสครั้งแรกนะครับ ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เออ ทีนี้ก็ปลูกกล้วยไปด้วย พืช อ่า อายุ ยังไงนะ เป็นอันนี้ระยะยาวเนาะ ผมก็วนถ่ายอยู่ขนาดนี้แหละนะครับ แค่นี้เองเนาะ ไม่ได้ไปไหน ไม่ค่อยมีเวลาออกไปเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็วนอยู่ขนาดนี้เนี่ย จริงๆแล้วเป้าหมายผมเนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ย ผมก็อยากลงผักบุ้งจีนให้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเราทำคนเดียวเนาะ ก็ต้องใจเย็นพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถ้าลงบูมไปเลยทีเดียวเนี่ย มัน มัน มันไม่ได้นะฮะ ทุกอย่างฟื้น ฟื้นดีมากๆเลยนะฮะ ฝนตกมานี่ เมื่อวานพริกผมต้นนี้เนี่ยนะ มัน มันจะเย่นะ มันล่อแร่นะครับ วันนี้ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วเนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะฟื้นแบบนี้ได้สักเท่าไหร่ เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะเนี่ย มัน มัน มันเป็นไปเองมันนะฮะเนี่ย งงเหมือนกัน มันเหมือนมันช็อกหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็น ที่นั่งเล่นที่พักผ่อนนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าตอนกลางวันลมดีมากๆเลยนะครับ ไม่ร้อน นะฮะ ผมยังอยากหาที่นอนในพวกนี้นี่มาปูนอนเลยนะครับ ตอนเวลาเราทำงานเหนื่อยๆกินข้าวเสร็จมาตรงนี้เนี่ยนะ อืม เนี่ยก็มีของอยู่ประมาณนี้เองครับนี่ ของเพื่อการเกษตรทั้งนั้นเลย นี่ล่าสุดก็เพิ่งทำเนี่ยสแลมไป ทำสแลมเพื่อว่าแบบคุมไงแดดแดดมันร้อนใช่ไหมแต่สแลมเนี่ยมันก็ช่วยได้ เยอะพอสมควรเหมือนกัน แหมพริกน่าเก็บมากเลย อีกไม่กี่วันก็เก็บขายได้แล้วนะฮะพริก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ